สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ หนองคายดินด่วนสวัสดีครับ เกี่ยวข้าวครับพี่น้อง วันนี้ วันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2564 ครับ พามาเกี่ยวข้าวครับเมื่อสงกรานต์ โควิดดีหลายก็เกี่ยวข้าวซะเลย ครับ พามาเกี่ยวข้าวครับ วันนี้อยู่กับเจ้า พอเจริญครับ พอเจริญตัวใหญ่เลยตัวนี้ สเปคนี้ตัวเก่งของ เฮียไพโรจน์เลยครับนี่ พอเจริญตัวนี้ ดูครับสภาพ เกี่ยวข้าวล้มครับพี่น้อง ดูกันชัดๆเลยครับเกี่ยวข้าวล้มพอเจริญสู้ข้าวล้ม สบายสบายครับเกี่ยวข้าวล้ม น้าแปลงนี้ก็ผมได้เฮ็ดไปครับ7 ไร่ครับ เข้าปีนี้ถูกหลายครับ6 บาทกว่า ปีที่แล้ว10 บาท10 บาทกว่าครับ ครับ ดูครับมุมมองหลังคนขับ รถเกี่ยวพอเจริญ รถเกี่ยวพอเจริญนี่มาดังอยู่แถวโซนหนองคายนี่ก็หลายปีแล้วครับ คนขับ พอเจริญที่ขึ้นมาขับตอนเกี่ยวเขา น้าปังกับน้าปีก็ ส่วนมากจะได้เมียคนหนองคายไปแล้วครับ ได้เมียคนหนองคายแล้วก็ รถพอเจริญก็เลยโด่งดังครับโด่งดัง ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวครับ เพราะว่าจะเป็นเขาล่มเขาตั้งครับรถพอเจริญนี่ สูได้ทุก พื้นที่นะครับ ที่จริงเขามันน่าจะเกี่ยวได้แหละครับเพราะว่ามันไอ้นั่น มันติดตรงฝนอยู่ ฝนมาลงหลาย ขาบอกเกี่ยวตอนนี้ก็ ย่านฝนลงครับเดี๋ยว เขาที่ร่มๆย่นจะแช่น้ำเบิด แต่ต้องชิงเกี่ยวก่อน เดี๋ยวจะมารีวิว รถเกี่ยวเขาของ ค่ายพอเจริญของเฮียไพโรจน์ให้ฟังครับว่า เขามาเกี่ยวเขา อยู่หนองคายนี่ตั้งแต่ปีพ.ศ.ใด ที่ผมได้สัมผัสมาครับตอนก่อนหน้านี้ หนองคายดินด่วนนี่ก็ มีรถเกี่ยวครับเกษตรพัฒนาครับ ออกรถเกี่ยวเกษตรพัฒนามาได้ ประมาณ 3-4 ปีครับ ตั้งแต่ปี46ประมาณปี50ประมาณปี50ครับรถพอเจริญได้เข้ามา เกี่ยวอยู่หนองคายครับ โอ้ชื่อเสียงโด่งดังเลยครับเข้ามาที่แรกเป็นรถอุ้มขนาดใหญ่ ขนาด2 ตัน 2 ตัน 5ครับ ความจุของถังนี่2 ตัน 5ถึง2 ตัน 6ครับแบกครับ เกี่ยวคล่องเกี่ยวเร็ว สู่เขาน้าปีนี่เกี่ยวเขาน้าปีเขาก่อขอชนิดแบบว่าเกี่ยวยากๆนะครับ รถเนี้ยไพโรจน์นี่เกี่ยวได้สบายเลยครับ ก็เลย คือเสียง รถเพิ่นก็เลยโด่งดัง ผมก็ เบิ่งมาหลายปีแล้วครับ แต่ละรุ่นกับมือกันครับยังตัวนี้นี่ครับ control คู่ครับอีกตัวนึงเนี่ยจะเป็น control แบบขับสองข้าง ซึ่ง ขับบ่ได้เลยผม <laughs> ลองแล้วบ่ได้พอไปบ่ได้ครับ มันบ่ลึงครับแต่ก็ต้องได้ใส่เวลาในการปรับตัวอยู่แต่ถ้าเป็นตัวนี้นี่เพิ่นสั่งทำ แต่ละตัวบ่คือกันครับตัวนี้ก็เป็น control คู่ครับ จับ กำรวบแบบนี้เลยครับแล้วก็เป็น control ยกคออยู่ฝั่งนั้น แต่อีกถ้าเป็นของแท้ของพ่อเจริญคือ จะขับซ้ายขวาครับ control นี่จะ บิดขึ้นบิดลงบิดขึ้นบิดลงเอาครับ แค่ตัวนี้จะเป็นลูกผสมแล้ว ถ้าเป็นตัวแท้ของพ่อเจริญเลยดั้งเดิมต้นแบบก็คือต้องขับสองมือครับขับเดินคู่มือซ้ายขวาแล้วก็บิดเอา ระบบก็ ได้มีอย่างซับซ้อนครับระบบ ครับ เขาก็จะประมาณนี้แหละครับล่ม กับบ่ค่อยงามปานใดแต่ก็พอได้อยู่ เนี่ยพี่มันจะไปเลี้ยวตรง แปลงนั้นที่เดียวเห็นไหม เอออีกสองวิ่งก็แค่นั้นแหละถ้าขึ้นไปสุดแล้วก็คือกลับมาตรงนั้นก็คือกลับไปที่เดียวเลยเทตรงเดียวเลย เจ้านี้ไม่เกี่ยวว่านี่เจ้านี้นี่ นายเจ้านึงนะนี่ เจ้าของที่เขาอยู่ตรงนี้
ป่าเลยนะ
สุดนู่นเลย ชนคลองน้ำเลย ไม่มีตอไม่มีอะไรอ่ะโล่งๆท่อน้ำก็ไม่มี ครับ พอขึ้นมานั่งแล้วก็คิดถึงตอนสมัยขับรถเกี่ยวครับ ตอนสมัยสร้างน้อยไว้ไฟมาใหม่ๆ ขับรถเกี่ยวอยู่8 ปีครับปีที่9ก็เปลี่ยนเป็นคันใหญ่ เป็นรถอุ้มครับ เป็นรถเกี่ยวใหญ่รถอุ้มของไอ้โคราช มาใส่งานอีก3 ปีครับก็เลยพากัน ขายเบิดครับรถเกี่ยว ขายรถเกี่ยวเบิด ก็เลยมาจับธุรกิจแมคโครกับรถดำ เพราะว่า มัน เฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะครับก็เลยอยากเปลี่ยนอาชีพเบิ่ง ถ้าเว้าถึงนี่ธุรกิจรถเกี่ยวนี่ก็ น่าเล่นครับสำหรับคนที่มีเงิน เพราะว่ารถเกี่ยวคันหนึ่งก็บ่เป็นถูกๆครับ อย่างคันที่ผม นั่งอยู่ทั้งนี้ถ้าเป็นสเปคนี่ ราคาอยู่ที่2 ล้าน ประมาณ2.2 ล้านครับ แล้วแต่สเปคที่เขาสั่งอีกครับของ ราคาจะ ถูกจะแพงขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องยนต์สเปค เลทสเปคเหล็กที่เขาสั่งครับ รู้สึกว่าตัวท็อปของพอเจริญเนี่ยจะอยู่ที่2.4 ล้านครับ2.4 ล้านนี่ตู้ธรรมดาเลยนี่ครับว่ามันตู้แอร์ ที่ผมได้ยินข่าวมาก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวท็อปของพอเจริญนี่ประมาณ2.4 ล้าน ด้วยสเปคนี่ ไม่ต้องห่วงครับ เครื่องนี่จัดเต็ม เลท จัดเต็ม รถเกี่ยวนี่เป็นรถที่ น่าเล่นครับสำหรับคนที่ เกี่ยวเป็นเองแล้วก็ซ่อมเป็นเองนะครับ เพราะว่าอะไรรถเกี่ยวนี่ ถ้ามันเสียตัวใดก็คือเปลี่ยนถอดออกเลยก็ได้ก็คือ เทียบเท่ากับเป็นของใหม่ไปเลยครับ มันบ่คือพวกไอ้ รถอื่นๆครับ ถ้ารถแมคโครนี่ถ้าเสียบูมเสียอาร์มก็เปลี่ยนใหม่เบิด เชื่อมได้อยู่แต่หากมันบ่เต็มร้อยแต่ว่ารถเกี่ยวนี่ ถ้าเสียตัวใดก็คือเปลี่ยนตกตามตัวที่เสีย ก็จะได้ซ้ำกับรถใหม่แล้วครับ หัวใจหลักๆของรถเกี่ยวก็คือ เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์กับตัวเดินครับ ถ้าเครื่องยนต์ดีตัวเดินเร็วตัวเดินคล่องนี่ก็จะได้งานครับ ตัวเกี่ยวคล่อง เพราะว่ามันต้องอาศัยการเดิน ครับ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับนา7 ไร่ ระยะทางประมาณ500 เมตรครับนา7 ไร่ เพราะว่ามันเป็นนาที่แคบครับแต่ว่ายาวครับ ความยาวอยู่ประมาณเกือบ500 เมตรครับ นี่ครับ ที่สุดแล้ว นี่ครับ คนขับมีความชำนาญครับ คนขับชั่วโมงบินสูงครับ ครับ รถมีความคล่องตัวสูงครับรถกระได นะครับ ให้ดูพื้นที่โดยรอบครับ นี่ครับ ระยะทาง 500 เมตรครับจากจุดเริ่มสตาร์ท ตอนนี้ก็จะเกี่ยวกำแล้วครับนี่ตอนนี้ ฝากติดตามครับ เดี๋ยวจะมีคลิปลงให้ดูเรื่อยๆครับ ฝากติดตามช่องหนองคายดินด่วน สวัสดีครับ